โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม KAPO Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่กับรายการแอบแม่แอบพ่อเล่นเกมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเกมก็กำลังจะอัปเดตในอีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ข้างบนนี้เลยนะครับ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ มาดูกันซิว่าการที่เราแอบแม่เล่นเกมเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับการที่เราจะโดนตีตูดลายไหม หรืออัปเดตมันจะน่าเล่นหรือเปล่า ก็ต้องรอรุ้นนะครับ ก็ หก วิ ห้า วิ เราจะมาเค้าดาวไปพร้อมกันนะครับ โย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 โอเค คูณสอง harvest point and grow speed หุย แล้วไข่พาราไดซ์มา แล้วอะไรมาเต็มเลย เดี๋ยวเราขอไปดูไข่พาราไดซ์ก่อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรมาเต็มเลยวะ <gasps> ไข่พาราไดซ์ไหมละมึง ไข่ mythical นะครับ ซึ่งน่าจะเหมือนไข่พาราไดซ์เกินไป What the hell โอเคมาดูของกันบ้างในอัปเดตล่าสุดเลย อันนี้ไม่เท่าไหร่ shop ก็มีอะไรเพิ่มมา Premium Oasis Egg หุย อย่างนี้พี่กายหงิดน่าจะจัดแน่นอน เป็น New Pack นะครับ แล้วก็ seed เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเพิ่มเข้ามาไหม seed ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะทำการช่วยเพื่อนใส่มะเขือเทศก่อนเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ มี Egg Shop กลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ New Tools Magnifying Glass which tell your plant value สามารถมีกระจก ถ้าผมแปลผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ถ้าผมแปลน่าจะเป็น มันน่าจะมีไอเทมใหม่เข้ามาชื่อว่า Magnifying Glass อะไรสักอย่างนะครับ เพื่อเช็คราคาสินค้าได้ โดยที่เรายังไม่ต้องดึงออกมาจากต้นนั่นเองนะครับ Bell Pepper Restock มาเดี๋ยวเราไปรับก่อน หุ้ย เขาแจกของหนักจริงว่ะ ต้นอัปเดตเดี๋ยวเขาแจกดุจัดเลย ไปเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนไปใส่กิจกรรมก่อนนะ เพราะว่าเราทำคนเดียวก็สงสารเพื่อนบ้างนะครับ ก็เหมือนเพื่อนที่ทำคนเดียวแล้วเราไม่ช่วยอะไรเลย ตอนนี้แต้มทำไมได้น้อยจังวะ เพื่อนไม่ช่วยใส่กันเลยหรอ เฮ้ย แล้วมันมีแต้มอะไรด้วยเนี่ย Harvest Shop Show me the Harvest Shop คน Harvest Shop มา Oasis Egg มา ว้าว นั่นมีหนูแฮมสเตอร์ด้วย สุดยอด แล้วเรายังไม่มีแต้ม แล้วเราจะได้แต้มจากไหน อุ้ย แล้วมีเอฟเฟกต์ใหม่มา เป็นเอฟเฟกต์น้ำ ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่า แต่ผมไม่ไม่ค่อยเห็นนะ ยังไม่ได้เห็นแม้แต่นิดเดียวเลย ผมต้องเปิดโปรแกรมช่วยเก็บแล้ว ผมว่าผมเก็บไม่ทัน ของใหม่ขาย พี่ผมบอกของใหม่ขาย เกียร์ เลคอล ไหน ของใหม่ขาย ถ้าโกหกนะ เฮ้ย เฮ้ย magnifying glass ก็คือที่เช็คราคาสินค้านะครับ นี่ที่ผมบอกไป เห็นไหมผมแปลอังกฤษไม่ตกจริงๆด้วย ไหน สมมุติเราจะเช็คราคาใช่ไหม gas อะไรสักอย่างอะมาเดี๋ยวผมเช็คให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย magnifying glass อะ สมมุติเราจะเช็คอะไรราคาอย่างนี้ เออสมมุติเราจะเช็คนี่ กดเลย หนึ่งคลิก ฮะ กดแล้วนะ อ๋อ ยังไม่กด สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ากดดูไว้แล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ อ๋อ เราจะรู้ราคาเลยนะครับ ก็คือกดดูหนึ่งครั้งเราจะรู้ตลอดไปเลย น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้อีกสักผลหนึ่งนะครับ อ่ะ ผลพริกอันเนี้ย อ่ะ Pepper นี่นะครับ มันก็จะบอกนะครับ ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสามโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไอเทมใหม่นะครับ ซื้อหนึ่งครั้งใช้ได้สิบรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจานเดลได้บอกไว้นะครับ ว่ามันจะปรับไอกิจกรรมใหม่ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ไม่รู้ง่ายตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ แปดพันห้าร้อย แต้ม ระดับ Mythical Reward นะครับ ก็ไม่น่าทันแล้วนะครับ อีกสิบวิผมก็จะรอดูนะครับว่าของรางวัลหรือ rate ในการออกเนี่ย มันยังจะออกของดีให้อยู่ไหม หรือว่ามันจะออกของกากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องรอดูนะ จานเดลปรับ rate มาใหม่มา อ่ะ Water ที่รดน้ำ Honey น้ำผึ้ง Summer Seed Pack Rare Egg Honey Sprinkler แค่เนี้ยโอ้โหยบอกเลยนะครับ ของโคตรกาก อือหือ อ๋อ ว่าอยู่พี่ผมลืมใส่นะครับ เดี๋ยวผมบอกเขานะว่ามันคูณสองด้วย ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ ต้นซีซั่นเขาจะแบบแจกของประมาณนี้แหละนะครับ พวก Master Sprinkler นะครับ ก่อนที่ผมจะกดอัดคลิปนะครับ Master Sprinkler ได้มาขายสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่ไม่ทันก็เสียใจด้วยนะ เฮ้ย Friendship มาซื้อไว้ก่อนอันนึง อุ้ยของขายเยอะจังเลย Godly Sprinkler มา Basic Sprinkler มา โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสิ่งที่ครับอัพเขาอัปเดตมาใหม่ก็น่าจะเป็นอ่า shop ของ Harvest นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่คำแปล Harvest ไว้ให้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ Harvest Shop นะครับ แล้วก็มากดคุย แล้วกดตรง Show me the Harvest Shop แต่ยังไม่รู้นะครับว่าพวกไอเทมแบบเนี้ย อ๋อเฮ้ย ทุกคน คือตอนนี้ผมมี แปด ไอเทมนะครับ หรือ แปด โทเค็นนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่ามันได้มาเพราะอะไรนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่กล้องผมบังอยู่นะ ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย มันจะอยู่ตรงข้างบนของเงินของเรานะครับ หรือ checklist นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมี แปด อันนะ อันนี้เป็นดอกอะไรไม่ทราบ Summer ยังไม่น่าซื้อเท่าไหร่ Oasis Egg ผมก็ยังไม่ทราบราคามันนะครับ ก็ของใน Summer Shop ก็จะมี Summer Seed Pack Delphinium Seed Lily of the Valley Valley Seeds ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่าที่มันจะมาแซงไอ Sugar นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Sugar Candy Blossom นะครับ หรือว่า Traveler Fruit Seed Mutation Spray Burn Oasis Crest Oasis Egg นะครับ หรือแล้วก็ Hamster นะครับ ประมาณนี้นะครับ และส่วนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำแต้มได้ แปดพัน ใช่ไหม แต่มันได้มา แปด โทเค็นเท่ากับว่าโทเค็นละ หนึ่งพัน หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องรอผู้ผู้ที่มีแบบความรู้หรือสมันสมองที่ฉลาดมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็มารีวิวกิจกรรมใหม่ประมาณนี้แบบเรียวๆเลยนะครับ ตอนสามทุ่มสิบสามนาทีก็คือเพิ่งอัปเดตมาใหม่ ผมก็เลยอัดคลิปเลยประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ Grow a Garden นะครับ ถ้ายอดวิวมันสูงหรือยอดกดไลค์มันสูงนะครับ ผมจะมาทำคลิป Grow a Garden อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย